สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ้า วันนี้ป้าออนสิมาเฮ็ดน้ำพริกหมูเนาะค่ะเนาะ บางคนเพิ่นก็เอิ้นน้ำพริกอ่องนะเพื่อนๆจ้ะป้าออนก็นะคะ อยู่บ้านว่างๆเนาะ เดี๋ยวกระเทียมก่อนนะคะเพื่อนๆกระเทียม สูตรไผสูตรมันเนาะค่ะป้าออนสิเฮ็ดสูตรนี้เนาะโอ้ยควันขึ้นจักหน่อยขอโทษขออภัยค่ะ ขอโทษเด้อพี่น้องจ้า ควันมันไปทางกล่องพอดีขอโทษขออภัยค่ะ โอ้ย ปื๊ด <laughs> เอาออกจากกล่องจักหน่อยเนาะค่ะเนาะควันมันขอโทษเด้อค่ะควันขึ้น เอ้ยเนาะเฮ็ดจั่งใดดี ป้าออนสิเจียวกระเทียมเจียวหอมค่ะแล้วเจียวพริกก่อน คนมักกินเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆจ้ะ ควันมันสิไปทางกล่องจักหน่อยขอโทษเด้อค่ะเห็นชัดบ่พี่น้องค่ะ ควันมันไปทางกล่องเนาะ ป้าออนสิผัดคู่กันเด้อค่ะเด้อผัดหอมผัดกระเทียมคู่กัน ให้มันหอมๆจั่งค่อยใส่พริกเนาะค่ะ ใส่พริกใส่มะเขือเทศเนาะเพื่อนๆว่าบ่ใส่น้ำมันหลายเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ๋า ใส่อีกจักหน่อยเนาะเพิ่มน้ำมันอีกจักหน่อยมัน บางเทื่อเวลาเราใส่หมูลงไปมันสิแห้งบ่ซั้นก็เติมน้ำเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆเติมน้ำเอาก็ได้เนาะค่ะเนาะ โอ้ยสิพองัวๆเนาะค่ะ เห็นชัดบ่พี่น้องจ๋า ควันมันขึ้นก็ <laughs> เนาะควันเนาะเพื่อนๆเนาะควันควันเห็นเครื่องหม้อแม่นบ่ เอาให้เห็นชัดๆเนาะค่ะเนาะ อาจสิมีควันป้าออนอยู่คนละฝั่งเนาะ โอ้ย ควันพี่น้องควัน โอ้ย ควันเข้ากล้องขอโทษขออภัยค่ะ ป้าออนขยับออกมาจักหน่อยกัน มะเขือเทศค่ะบัดนี้ ว่าสิเฮ็ดหน่อยๆก็น้อยบ่เป็นคือเก่าพี่น้องเอ้ย เห็นชัดบ่ค่ะ โอ้ยเนาะขอโทษขออภัยเด้อค่ะ ควันมันเข้าเนาะค่ะเนาะพอควันมันเข้าปุ๊บแล้ว ภาพมันสิบ่สวยเนาะค่ะ สิพยายามจัดภาพให้มันได้สวยจักหน่อยเนาะเพื่อนๆเนาะ ค่ะ โอ้ยควันเข้ากล้องพี่น้องเอ้ย มะเขือเทศสลดนะคะป้าออนก็สิใส่หมูนะคะพี่น้องค่ะ บ่น้อยเด้อจ้ะเด้อเฮ็ดไปเฮ็ดมาบ่น้อยจ้ะหมู หมู เฮ็ดหมูให้ พยายามเกลี่ยหมูเนาะค่ะ ว่าซั่นเดี๋ยวหม้อมันสิไหม้เนาะเพื่อนๆ เนาะ <laughs> เดี๋ยวรอให้น้ำหมูมันออกก่อนเนาะค่ะ เพราะว่ามันมีส่ำใดแล้วจั่งค่อยเติมน้ำ ป้าอรก็สิเติมน้ำนิดหน่อยค่ะ บ่ต้องหลายเนาะเพื่อนๆ เนาะ พอให้มันมีน้ำขลุกขลิก เอ้ย เดี๋ยวใส่ไปอีกนิดนึงเนาะ เพื่อให้กินเนาะเพื่อนๆ เนาะ น้ำมะเขือเทศ ป้าอรเฮ็ดบ่เผ็ดเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆ รอให้เพิ่นเดือดสักพักเนาะ จั่งค่อยปรุงเครื่องเนาะค่ะ ป้าอรสิมีใส่กุ้งแห้งพร้อมเนาะค่ะเพื่อนๆ อ๋อค่ะ ใส่น้ำนิดเดียว ใส่ไปใส่มาหลายอยู่เด้ค่ะพี่น้องค่ะ หมูถ้าเราใส่น้ำเนาะเพื่อนๆเนาะหมูมันสิบ่แข็งอะค่ะมันแต่อีกสูตรหนึ่งมันก็ใส่น้ำนิดหน่อยมันก็สิน่ากินอีกแบบค่ะเพื่อนๆจ๋าคือป้าออนเฮ็ดดูเนาะมักสไตล์ใดก็เฮ็ด ที่แน่ๆก็หัวหอมกระเทียมนะคะเนาะเพื่อนๆ มักอันใดก็ใส่แบบนั้นเด้อค่ะ ใส่รสดีจักหน่อยหนึ่งนะคะเนาะ รสดีป้าออนก็แข็งโป๊กเลย <laughs> ลืมปิดฝาเนาะค่ะเนาะแข็ง แข็งเป็นก้อนเลยพี่น้อง แคะใส่เอา <laughs> บ่ต้องหลายเนาะค่ะเนาะเอาแค่นี้นิดหน่อยพอแล้วก็ใส่ผงนัวนะคะผงนัวมักหลายใส่หลายเด้อ มักหลายใส่หลายอย่างกับเพิ่นว่า ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย <laughs> ของป้าออนใส่ประมาณปลายช้อนเนาะเพื่อนๆเนาะ ปลายช้อนชานั่นแหละค่ะ เผ็ดเบิ่งก่อนเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ เผ็ดเบิ่งก่อนเผ็ดเบิ่งก่อน อิหยังกับพี่น้อง ซีอิ๊วเนาะค่ะป้าออนใส่ซีอิ๊วขาว สิบ่ใส่น้ำปลาเนาะ กะเอากะเอาค่ะ ก็สิบ่เค็มหรอกค่ะ เป็นคนกินบ่เค็ม ซิมเบิ่งซิมเบิ่งนะคะซิมเบิ่งรสชาติ อีกนิดหน่อยค่ะได้อีกนิดหน่อยอยู่ค่ะ บางคนก็ใส่น้ำตาลนำเนาะค่ะเนาะ เฮาตัดรสน้ำตาลนิดหน่อยก็แล้วกัน เดี๋ยวป้าอรสิลองเบิ่ง เคยเฮ็ดดูอยู่ค่ะ แต่บางเทื่อก็ใส่ บางเทื่อก็บ่ใส่น้ำตาล ตัดรสชาตินิดหน่อยเนาะค่ะเนาะ กุ้งแห้งค่ะ แช่น้ำล้างน้ำแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ล้างน้ำร้อนค่ะ เพราะว่าล้างฝุ่นล้างหยังออกเนาะ แต่อย่างหนึ่งมันบ่ค่อยเผ็ดนะคะ เพราะว่าป้าอรใส่พริกหน่อยไป บ่เผ็ดปานใด แต่ว่าก็สำหรับป้าอรเนาะค่ะเนาะ ใส่ได้แล้วค่ะพี่น้องค่ะ รสชาติที่เฮากินเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้เด้อค่ะ ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อพี่น้องเออ <laughs> สูตรไผสูตรมันเนาะค่ะ มักหยังก็ใส่ แต่ว่าป้าอรมักแบบนี้นะ เฮ็ดแต่ละเที่ยวก็เฮ็ดหม้อใหญ่เด้พี่น้อง หม้อบักใหญ่อีหลี เอามา มาจ้ะ กินนำกันเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งจัดจานเนาะค่ะ อันนี้ก็เสร็จแล้วเนาะ ไปเบิ่งวิธีป้าอรสิจัดจานจัดผัก มากินนำกันเด้อค่ะเด้อ เจอกัน เดี๋ยวลองไปเบิ่งที่ป้าอรจัดจานเนาะค่ะเนาะพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันจ้ะ เสร็จแล้วค่ะพี่น้องจ๋า มาเด้อจ้าเด้อ มากินนำกันค่ะ ก็สิมีเนาะค่ะ นี่ผักกาดเนาะเพื่อนๆ มีต้นหอม มีผักชีค่ะ มื้อนี้ป้าอรลืมซื้อแตงกวามาเนาะเพื่อนๆเนาะ ก็สิมีประมาณนี้ค่ะ มากินนำกันค่ะ แซ่บๆค่ะพี่น้องค่ะ เนาะค่ะเนาะ ก็กิน นี่ล่ะ มีหยังเฮาก็เฮ็ดแบบนั้นง่ายๆค่ะ วันหยุดอยู่บ้านของป้าอรเนาะค่ะเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะ ว่าเฮาสิไปเฮ็ดเมนูใดให้กินเนาะ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ